ดูตัวนี้ต่อครับ เราดูเด็กๆนะครับ อันนี้คนละเพลงครับอันนี้คนละเพลง ตุ๊กตาชาววังนะครับตุ๊กตาชาววัง นั่น
ไว้ตัวดำจังตัวดำจัง
เสียงระนาด นี่แหละครับที่พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ
นี่ ดำ
ฟังเสียงระนาด นาเกลือนาเกลืออันนี้ก็น่าจะเป็นนาเกลือนาเกลือหรือนาข้าว
แล้ว ไหนอ่ะ
เนาะ อันนี้ ก็ไม่รู้ทำอะไรนะครับดูเอา <laughs> เพราะว่าเป็นโบราณนะครับเป็นโบราณ ก็จะสะท้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ในตู้เด็กๆก็เล่นกันสนุกเลยนะครับ สนุก ที่วัดสาขานะครับที่วัดสาขา ก็มีกังหันนะครับกังหันแต่กังหันไม่หมุน ไอตัวเล็กขึ้นไปทำไมนะ หมดแล้วโอเคครับ ขอจบคลิปแค่นี้ครับผม